สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโหราศาสตร์ไทยเอ่อไม่ใช่แบบที่เราเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ ที่แบบว่าดูดวงรายวัน แต่มันเป็นศาสตร์ที่คือมีความลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากเว็บไซต์บ้านคุณยายกลิ่นโสมนะคะ เป้าหมายก็คืออยากจะมาสกัดแก่นกันดูว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วโหราศาสตร์ไทยนี่มันคืออะไรกันแน่
ครับ จริงๆ แล้วโหราศาสตร์เนี่ยเอ่อมันคือการศึกษาเรื่องความเชื่อมโยงนะครับระหว่างการเคลื่อนที่ของดวงดาว กับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกเรา หรือแม้แต่ชีวิตมนุษย์เอง ซึ่งมันมีระบบการคำนวณเป็นแกนหลักนะครับ ไม่ใช่เรื่องเอ่อคาดเดาแบบเลื่อนลอย ถ้าเราดูที่ตัวคำเลยนะครับคำว่าโหราศาสตร์เนี่ยเอ่อคำว่าโหรามาจากภาษาสันสกฤต แปลได้ว่ากลางวันรวมกับกลางคืน หรือก็คือเวลานั่นเอง ส่วนศาสตร์ก็คือความรู้ รวมกันแล้วก็คือศาสตร์แห่งเวลานะครับ น่าสนใจตรงนี้เพราะมันเน้นเรื่องเวลา
อืม
ต่างจากภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า astrology ซึ่งมาจาก astro ที่แปลว่าดาว เน้นไปที่ดาวมากกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมาก แสดงว่าหัวใจมันอยู่ที่จังหวะเวลาไม่ใช่แค่ตัวดาวเพียวๆ แล้วแล้วแบบนี้มันต่างกับดาราศาสตร์ยังไงคะ คือก็ดูดาวเหมือนกันนี่นา
ครับ ใช่ครับ ใช้ข้อมูลตำแหน่งดาวเหมือนกันเอ่อแต่ว่าดาราศาสตร์เนี่ยเขาจะสนใจในเชิงกายภาพ อย่างเช่น มวลของดาว ระยะห่าง การโคจรอะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่โหราศาสตร์จะเน้นไปที่การตีความหมาย หรือว่าอิทธิพลของตำแหน่งดาวเหล่านั้นมากกว่าครับ คือดูว่ามันส่งผลยังไงต่อโลก หรือต่อมนุษย์ตามหลักสถิติที่เขาบันทึกกันมานานมากๆแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่า ดาราศาสตร์บอกแค่ว่าดาวอยู่ตรงไหนนะ แต่โหราศาสตร์จะพยายามบอกว่าการที่ดาวอยู่ตรงนั้นนะเวลานั้นๆเนี่ย มันอาจจะส่งผลอะไรกับเราบ้าง แล้วกลไกหลักๆ ที่ใช้ในการตีความนี่คืออะไรคะ
ครับ หัวใจสำคัญเลยคือการผูกดวง หรือการสร้างเอ่อเหมือนแผนที่ท้องฟ้าขึ้นมา ณเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเวลาเกิดของเราครับ ต้องใช้วัน เดือน ปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดที่แม่นยำมาก ๆ เพื่อคำนวณหาลัคนาหรือ ascendant
ลัคนา
ครับ ซึ่งมันเปรียบเหมือนจุดเริ่มต้นหรือตำแหน่งขอบฟ้าทางทิศตะวันออกณตอนนั้น เป็นตัวแทนของเจ้าของดวงชะตา แล้วก็ดูว่าดาวเคราะห์ต่างๆ หรือที่เรียกว่านพเคราะห์เนี่ย ซึ่งเป็นดาวหลักๆ ที่เราใช้ดูอิทธิพล มันไปอยู่ตรงไหนในจักรราศี
จักรราศี
ครับ จักรราศีก็คือแถบสมมุติบนท้องฟ้าที่แบ่งเป็น สิบสอง ส่วน หรือ สิบสอง ราศีนั่นเองครับ
โห เหมือนสร้างแผนที่เฉพาะตัวเราณเวลาที่เราเกิดเลยนะคะ แล้วในแผนที่นี้มีองค์ประกอบสำคัญอะไรอีกบ้างคะที่เราต้องดู
ครับ นอกจากลัคนานพเคราะห์ แล้วก็ สิบสอง ราศีแล้วเนี่ย ยังมีภพหรือเรือนอีก สิบสอง ส่วน
ภพหรือเรือน
ใช่ครับ มันเปรียบเหมือนเอ่อฉากหรือเวที สิบสอง ด้านของชีวิตเรา เช่น เรื่องการเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ครับ ทำให้รู้ว่าอิทธิพลของดาวเนี่ยจะไปแสดงผลในเรื่องไหน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องธาตุด้วยครับ ดินน้ำลมไฟที่มันสัมพันธ์กับดาวและราศี ช่วยบอกลักษณะหรือคุณภาพของอิทธิพลนั้นๆ อีกที
ฟังดูตั้งระบบนักมากเลยนะคะ ซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย มีทั้งตัวแสดงคือดาว มีเวทีคือราศี แล้วก็มีฉากคือภพอีก
ใช่ครับ มันเป็นระบบคำนวณแบบนี้แหละครับ เลยทำให้โหราศาสตร์ แบบที่ใช้การผูกดวงเนี่ย มันแตกต่างจากการพยากรณ์แบบอื่น
อืม ต่างยังไงคะ
ๆ คือมันจะต่างจากพวกเลข เจ็ด ตัว ดูลายมือ ดูโหงวเฮ้ง หรือแม้แต่ไพ่ยิปซี เซียมซี อะไรพวกนั้น ซึ่งการทำนายเหล่านั้นก็อาจจะมีหลักการเฉพาะของเขานะครับ แต่ว่าไม่ได้อิงกับการคำนวณตำแหน่งดาวณเวลาเกิดเป็นหลักเหมือนโหราศาสตร์แบบนี้
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าโหราศาสตร์แบบผูกดวงนี่เน้นความเป็นระบบมากๆ คือใช้การคำนวณตำแหน่งดาวจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำนายลอยๆ แต่เหมือนอ่านแผนที่ชีวิตที่ซับซ้อน
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย ประโยชน์ของมันจริง ๆ เลยเอ่ออาจจะไม่ใช่แค่การบอกอนาคตแบบฟันธงเป๊ะๆแต่มันเหมือนช่วยให้เราเข้าใจแผนที่ชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้นมากกว่า เช่น รู้จักศักยภาพ จุดแข็ง จุดอ่อน หรือมองเห็นแนวโน้ม จังหวะชีวิตของเรา นอกจากนี้ก็ยังใช้ในการหาฤกษ์หรือเวลาที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมต่าง
อืม หาฤกษ์
ๆ ครับ หรือใช้พิจารณาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลก็ได้เหมือนกันครับ
การเข้าใจแผนที่ที่ว่านี้ก็อาจจะช่วยให้เราวางแผนชีวิต หรือว่าเตรียมรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้นหรือเปล่าคะ นึกไปถึงเรื่องในประวัติศาสตร์เลยค่ะ ที่เราเคยได้ยินว่าโหราศาสตร์ถูกใช้ในราชสำนักสมัยก่อน แสดงว่าคนสมัยนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องจังหวะเวลาพวกนี้มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนความพยายามของมนุษย์เลยนะ ในการที่จะทำความเข้าใจเอ่อแบบแผนหรือจังหวะของธรรมชาติและชีวิต ผ่านการสังเกตท้องฟ้า แล้วก็บันทึกเป็นสถิติมายาวนานมากๆครับ
น่าคิดนะคะ คือไม่ว่าเราจะมองโหราศาสตร์เป็นเหมือนศาสตร์สถิติโบราณ หรือเป็นภูมิปัญญา หรืออาจจะมองเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งก็ได้ การลองทำความเข้าใจมุมมองเรื่องจังหวะเวลา และอิทธิพลของสิ่งต่างๆ ตามหลักการแบบนี้เอ่อมันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับการเดินทางในชีวิตของเราก็ได้นะคะ
เกี่ยวกับความหมายของดาวแต่ละดวง หรือภพเรือนต่างๆ ว่าหมายถึงอะไร หรือแม้แต่หลักการคำนวณเบื้องต้นเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ คือเว็บไซต์บ้านคุณยายกลิ่นโสม มีข้อมูลให้อ่านให้ค้นคว้าอีกเยอะเลยครับผม